ปูม้าดอง 20 บาทใจกลางสยามยกมาทั้งทะเล แซลมอน กุ้งปูหอยมีหมด ร้านทะเลดอง 20 บาท ราคาดีไม่ไหว มีทั้งปูดองซีอิ๊ว แซลมอนดอง กุ้งดอง เอ็นหอยเชลล์ดอง หมึกดอง ชอบอันไหนเลือกได้เลย ที่ชอบมากคือเขาแปะป้ายไว้ชัดเจนเลยนะว่า 20 บาทได้กี่ตัว อย่างปูดองเนี่ย 20 จะได้ 2 ชิ้น แซลมอนได้ 3 ชิ้น กุ้ง 3 ชิ้น หอยเชลล์ได้ 1 ตัว หมึกจะได้ 5 เส้น บอกก่อนว่าถ้าสั่ง 20 บาทเนี่ยเขาจะให้มาเป็นถ้วยเล็กๆ กินเลยเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อกลับไปกินที่บ้านก็สั่งรวมเป็นแก้วได้จ้า เขาจะซีลให้เลย มีข้าวและสาหร่ายขายแยกแนะนำว่าของมันต้องกินคู่กันจ้าสาว เอาสาหร่ายห่อข้าวท็อปด้วยแซลมอน ท็อปพริกกระเทียมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศมาก ส่วนตัวแล้วชอบร้านนี้นะ ราคาเหมาะกับคุณภาพชิ้นก็ใหญ่กำลังดี ตอนซื้ออย่าหน้ามืดสั่งเยอะนะสาวมันเยอะอยู่เด้อ ตามมากินได้ที่ร้านทะเลดอง 20 บาทนะคะ อยู่หน้าเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์เลย เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ